อุ๊ยน่ากินนะเจ้า ป๊อปคอร์นนะเจ้ามีหลายรสนะเจ้าน่ากินมากเลยนะเจ้า <laughs> สวัสดีนะเจ้าเจ้าเจ้าเจี้ยวของ Sunee Tower นะเจ้าวันนี้ขอขอทักทายเจ้าเจ้าเจี้ยวนะเจ้าไปดูไลฟ์กันนะเจ้าวันนี้เราจะมากินยั่วยั่ว เมนูสตรอเบอรี่เจ้า มาเช็คเสียงกันก่อน เสียงกระเจ้าออกไหม โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะเจ้าว่าดูกระเจ้าเยอะขนาดนี้นะเจ้ากระเจ้ารู้สึกปลื้มปิ่มมากเลยนะกระเจ้า <laughs> แต่เน็ตข้าเจ้าตอนนี้ ตายไปแล้ว <laughs> โอเคเสียงดีมากเลยนะเจ้าตอนนี้เดี๋ยวข้าเจ้าจะพาไปกินยั่วๆสตรอเบอรี่ในงานมาจันโครงการหลวงสตรอเบอรี่นะเจ้าของ Sunee Supermarket ที่เราจัดขึ้นมาแล้วก็ร่วมกับมูลนิธิโครงการหลวงด้วยนะเจ้าก่อนอื่นข้าเจ้ามาเห็นอันนี้ไง ของบูธ เอส เอฟ นะเจ้าข้าเจ้าก็เลยแบบว่าตามกลิ่นป๊อปคอร์นมาเจ้า เอส เอฟ มันมีป๊อปคอร์นมาขายด้วยในงานของเราเจ้าแล้วราคาพิเศษมากปกติถ้าเขาขายอยู่ชั้นสี่ในหนึ่งร้อยสามสิบนะเจ้าแต่ว่าราคาพิเศษห้าสิบบาทเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทมีแบบถุงแบบว่าซีลด้วยนะมีซิปซีลด้วยนะอันนี้หกสิบบาทนะถุงใหญ่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะเจ้าแล้วก็มีมีแบบนี้ด้วยให้ได้เลือกกันป๊อปคอร์นเปิ้ลนี่นะเจ้า เปิ้ลมีหลายรสชาติมีป๊อปคอร์นรสชีสรสคาราเมลเจ้า รส original นะเจ้าแล้วก็รสปาปริก้าเนี่ยมาใหม่ล่าสุดเลยนะเจ้าโอ้ย ก็เจ้าน้ำลายไหลนะเจ้า <laughs> ก็อยากกินมากช่วงเนี้ยป๊อปคอร์นเขามีแบบโปรเจกต์พิเศษของ เอส เอฟ ป๊อปคอร์น เอส เอฟ กินกับอะไรก็อร่อยนะเจ้าเพราะฉะนั้นข้าเจ้าอยากกินกับสตรอเบอรี่จังเลยอ่ะเนี่ยในงานนี้นะเจ้านะอันนั้นเราไปกินยั่วๆที่สตรอเบอรี่ที่งานสตรอเบอรี่กันแต่ว่าข้าเจ้าจะบอกนะว่า เอส เอฟ วันพรุ่งนี้นะ วันพรุ่งนี้ดูหนัง ในราคายี่สิบเก้าบาทนะเจ้าวันพรุ่งนี้วันเดียวเพราะว่ามันเป็นวันที่เก้าเดือนสองเจ้าเก้าสองสองเก้านะเจ้า ก่อนเลยก่อนวันที่สิบหกเลยนะเจ้า <laughs> ยี่สิบเก้าบาทนะเจ้านะยี่สิบเก้าบาทวันเดียวพรุ่งนี้วันเดียวดูหนัง เอส เอฟ ทุกเรื่องทุกรอบนะเจ้ามาเรามาในงานกันนะเจ้า ข้าเจ้าว่าข้าเจ้าเข้าทางลัดเลยดีกว่าเจ้า <laughs> เป็นทางลัดสำหรับข้าเจ้าเองข้าเจ้าขุดรูไว้เจ้า เฉพาะในงานนี้เท่านั้นเจ้า มาเข้ามาในงานเจ้า ข้าเจ้าขออนุญาตขุดรูทางลัดเอาแอดมินข้าเจ้านี่แอดมินน้องแอนการตลาด เอส เอฟ นะเจ้าขอบคุณมากนะเจ้า <laughs> แอดมินแล้วเข้ามาก่อนเจ้าข้าเจ้าปิดก่อนแล้วจะมีคนเข้ามา ของรูข้าเจ้า โอ้ยดูบรรยากาศนะเจ้า งานมหัศจรรย์สตรอเบอรี่โครงการหลวงของเรานี่นะเจ้าเนี่ยเขามีสตรอเบอรี่มาให้ได้ชิมกันมากมายเลยนะเจ้า มีชิมฟรีในงานด้วยนะเจ้า ตรงเนี้ยเราขายอยู่แพ็คละแปดสิบเก้าบาทนะเจ้า แพ็คแปดสิบเก้าบาทแล้วใครซื้อหนึ่งแพ็คจะได้คูปองส่วนลด อีกห้าบาทเอาไว้ใช้ในครั้งต่อไป ซื้อกี่แพ็คก็ได้คูปองเท่าจำนวนแพ็คเจ้าซื้อหลายแพ็คก็ได้คูปองเยอะ เอามารวบรวมรวบรวมแล้วก็ซื้อเป็นส่วนลดต่อได้เลยในครั้งถัดไปเนี่ยนะเจ้าสตรอเบอรี่เจ้าโอ้ยข้าเจ้าอยากกินมากเลยข้าเจ้าทีเนี้ยข้าเจ้าเอาสตรอเบอรี่มาจากยอดดอย เพราะว่าในนี้เราเราบอกว่าเราจะกินยั่วๆกันใช่ไหมข้าเจ้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้าเจ้าก็จะกินยั่วๆสำหรับสตรอเบอรี่ในงานเนี่ยนะเจ้าเนี่ย อะไรไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกับเจ้าข้าเจ้าจะกินเลยเจ้า วันนี้เราจะไลฟ์กันแบบเร็วมาก ครั้นี้ข้าเจ้าเอามาจากดอยนะเนี่ย <laughs> เนี่ยข้าเจ้าเอามาจากดอยข้าเจ้าไม่ได้ลักมานะเจ้าเป็นของข้าเจ้าเองเพราะว่าดอยเดียวกันที่มาในงานนี้นะเจ้าเนี่ยดอยอินทนนท์เนี่ยนะเจ้า นี่เจ้าข้าเจ้าซื้อในงานนะเจ้านี่สตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทานแปดสิบจากโครงการหลวงที่เขาบอกว่าเป็นสตรอเบอรี่ที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยนะเจ้าข้าเจ้าก็ซื้อเขามาเนี่ยข้าเจ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าข้าเจ้าจะได้กินฟรีนะข้าเจ้าก็ต้องซื้อ <laughs> อยากกินก็ต้องซื้อนะเจ้า <laughs> เราจะมากินยั่วๆกันนะเจ้า ใครอยากกินกับข้าเจ้าบ้างทักมานะเจ้าทักมานะเจ้า อยากกินกับข้าเจ้าไหมเอ่ยเนี่ยอุ้ยเนี่ยโทรศัพท์ข้าเจ้ายังอยู่ตรงตรงป๊อปคอร์นอยู่เลยเจ้า <laughs> แม่ชอบเหลือเกินป๊อปคอร์น นี่อันเนี้ยสตรอเบอรี่เขามีหลายไซส์นะเจ้าชาวโซเชียลก็จะมีไซส์กลางไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์จัมโบ้ของข้าเจ้าเนี่ยเรียกว่าเป็นไซส์ จัมโบ้เจ้า เดี๋ยวก่อน แกะโอ๊ยนี่ข้าเจ้าซื้อไปเมื่อสองวันที่แล้วข้าเจ้า ทำไมสตรอเบอรี่มันหายไปลูกนึงเจ้า ใครมาแอบกินของข้าเจ้า บอกมาเดี๋ยวนี้ข้าเจ้า <laughs> ข้าเจ้าไม่รู้ว่าใครมาแอบกินของข้าเจ้าไปเนี่ย <laughs> ข้าเจ้าว่าต้องมีคนมาแอบไปแน่เลยนะเจ้าแต่ไม่เป็นไรเจ้า ข้าเจ้าไม่ถือข้าเจ้าไม่ถือข้าเจ้าเป็นคนใจดีเดดอยใจดีเจ้าเนี่ยดูลูกฉ่ำมากเจ้าจริงๆมันจะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมันจะมีอยู่เจ็ดลูกนะเจ้าอันเนี้ย หายไปหนึ่ง <laughs> หรือข้าเจ้าละเมอกินข้าเจ้าไม่แน่ใจตัวเอง อันเนี้ยฉ่ำมากอันนี้สุกแล้วพร้อมทานเลยทันทีนะเจ้าตัวนี้สตรอเบอรี่โครงการหลวงเนี่ยเขาจะแพ็คออกมาอย่างดีนะเจ้าคือถ้าแกะออกมาจากเนี่ย จากแพ็คแล้วเนี่ย ไม่ต้องล้างทานได้เลย จริงๆเจ้าเพราะว่าปลอดภัยไร้สารพิษสารเคมีเจ้า นะอันนี้อันนี้ข้าเจ้าแกะแล้วนะแกะแล้วยังไม่ได้ล้างเลยนะเจ้าไม่ต้องล้างข้าเจ้ามั่นใจมากข้าเจ้าเดี๋ยวไปนะ ข้าเจ้าจะกิน เจ้า ขออนุญาตนิดนึงนะเจ้า <laughs> ข้าเจ้าจะกินยั่วๆสตรอเบอรี่โครงการหลวงเจ้าเอาลูกไหนเจ้าลูกไหนเจ้าจิ้มจิ้มจิ้ม จำจีจำเอาลูกกลางนะเจ้าเอาลูกกลางตัวนี้นะเจ้า นี่แล้วก็ฉ่ำๆนะเจ้าแล้วก็ถ้าตอนกินเนี่ยต้องเอาอันนี้ออกไหมเจ้า เอาตัวนี้ออกไหมเจ้า
กินเลยค่ะ
แอดมินบอกว่าให้ข้าเจ้ากินทั้งจุก ไงข้าเจ้า ข้าเจ้าจะกินแล้วนะเจ้ากินยั่วๆเจ้า
ต้องกินน้ำพริกด้วยไหมคะ
อ่า โอ้ยอันนี้มันต้องจิ้มพริกจิ้มเกลือนะเจ้าเพราะว่ามันสุกแล้วถ้าจิ้มพริกจิ้มเกลือเนี่ยเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งเลยเจ้า <laughs> ถ้าจะจิ้มพริกจิ้มเกลือน่ะซื้อแบบที่เป็นสีขาวเยอะๆเจ้าตรงเนี้ย อ่ะพร้อมเจ้า หนึ่งสอง อ้าว อืม เจ้าจะเจียว มันฉ่ำเต็มปากเลยนะเจ้า ลำจักนัก ลำจักนักอีหลีเจ้าไอ้ทำไมมีอีหลีด้วยอะ ภาษาเหนือ <laughs> มันลำมากจริงๆนะเจ้า อืมอร่อยมากอร่อยมากมันฉ่ำมาก ข้าเจ้าดูลูกนี้ ข้าเจ้าดูลูกนี้ ใหญ่มากลูกนี้ใหญ่ที่สุดข้าเจ้าข้าเจ้าจะกินให้ดู ข้าเจ้าอยากให้เห็นเนื้อข้างในด้วยนะข้าเจ้าจะกัดกัดครึ่งหนึ่งนะ อืมอืม นั่นน้ำลายข้าเจ้าจ๋อข้าเจ้า ข้าเจ้าขออภัยเจ้าเจ้าด้วยนะเจ้า ดูเจ้า อืม เนื้ออย่างแน่นเนื้ออย่างแน่น ตอนนี้ ข้าเจ้าสงสารแอดมิน แล้วข้าเจ้าพูดเลยแอดมินอะ กลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเอื้อก <laughs> อยากกินกับเจ้า ถ้าอย่างนั้นเขาจะจะเก็บไว้ให้แอดมินนะ ให้แอดมินชิมด้วยนะ โอเคไหมคะแอดมิน เป็นรางวัลเป็นรางวัลที่แอดมินมาถ่ายทำไลฟ์สดให้ข้าเจ้านะ <laughs> เนี่ยกินสองลูกก็อิ่มแล้วนะเจ้าลูกใหญ่มากสตรอเบอรี่ของกระหลวงอ่ะเจ้าตรงเนี้ย อืมเนี่ยเพราะฉะนั้นก็มาในงานของเราได้เลยนะเจ้า เดี๋ยวข้าเจ้าก็ใส่ face shield ก่อน เดี๋ยวมีคนไม่กล้ามาใกล้ข้าเจ้า อืมป้องกัน covid สิบเก้า ได้ระดับหนึ่งนะเจ้า นี่ มาที่งานได้เลยเจ้ายังมีถึงวันอาทิตย์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์เจ้างานมหัศจรรย์โครงการหลวงสตรอเบอรี่โครงการหลวงสองพันยี่สิบเอ็ดนะเจ้าพร้อมมาตรการความปลอดภัย covid สิบเก้า มี เจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้มีการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ขอให้ทุกท่านสวมใส่หน้ากากอนามัยมาทุกครั้งที่มาในงานของเราด้วยนะเจ้า อ่ะแล้ววันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วนะเจ้าเนาะข้าเจ้าจะไปกินสตรอเบอรี่ฉ่ำๆกับแอดมินนะเจ้า ข้าเจ้าจะกินสตรอเบอรี่กับป๊อปคอร์น นะป๊อปคอร์น เอส เอฟ นะเจ้าแล้วพรุ่งนี้ข้าเจ้าจะไปดูหนังที่ เอส เอฟ ยี่สิบเก้า บาทเจ้าข้าเจ้าจะไปดูเรื่องอะไรดี โคนันยังอยู่ไหมโคนัน
โคนันออกแล้ว
โอ้ย เหลือเรื่องอะไรคะแอดมิน
หนังเข้าใหม่ก็จะเป็นโคตรคน ชนเอเลี่ยน
โคตรคนชนเอเลี่ยนหนังเรื่องใหม่นะเจ้าโอ้ย Predator หรือเปล่าอันนี้ข้าเจ้าอยากดูมากเลยยี่สิบเก้าบาทพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันเดียวเท่านั้นวันที่สองเดือนเก้า สองเก้าสองเก้านะเจ้าไปแล้วนะเจ้ากินสตรอเบอรี่เยอะๆเจ้า